ถึงบ้านแล้ว แล้วเดี๋ยวเราจะแกะ unbox อัลบั้มของ ซี แอล กันนะคะ
Energy, power, chemistry.
She got the sauce and spice. You're looking at the most fly Asians. โอเค เราจะแกะกันแล้วนะ
The most fly.
โอเค กล่องใหญ่มาก <laughs> มีบั้มแค่นี้จริงๆ อ่ะ
Where we from, them Koreans getting up higher.
บับเบิลดี บับเบิลดี โอเค
Now put the flyers. We can never
อัลฟานะคะ
tired. 우린 올라가지만 you gon' retire. 매운맛으로 골라. Chicken soup, rice, noodle, South Korean. 어디서 왔는지 물어. Spice too hot from South Korea. Most fly.
ไม่กล้าเปิดเลย
상식 바뀐 소리들과
นี่เพิ่นสั่งเวอร์ชัน
고정관념 들어봐 내 방식.
โมโนปะ
감히 내 걱정을 하
อืมเพราะว่ามันจะมีสองเวอร์นะ
간식조차 없는 판치는 니들
ที่อยากได้เวอร์ชันเนี้ยเพราะว่าดำไปไหมจ๊ะ โอ้ คือเอาจริงอะ <laughs> เพื่อนถามว่าซื้อซีดีมาทำไมเหรอ เดี๋ยวนี้เขาเขาฟังเพลงจากซีดีกัน แล้วใครเขาซื้อซีดีมาฟังกัน ถามก่อน And spicy. Alpha. Wait. เอางี้ดีกว่า เวลาแบบซื้อบ้านมาอย่างเงี้ย ก็คือไม่เคยแกะป่ะ เฮ้ยชอบอ่ะ แต่แบบ เอาจริงวัสดุก็ ก็ Got you out there, you look so so You miss my miss my money. ที่ซื้อเวอร์นี้เพราะอยากได้อันนี้ ชอบอ่ะ You never ever find another lover like me, no lover like me. เฮ้ย สติกเกอร์อ่ะ มันคือสติกเกอร์ป่ะ คือแบบ เท่อะ มาดูรูปกันดีกว่านะคะ นี่มันดูกับหัวดิใช่ปะ ไม่เป็นไรนะ อารมณ์นี้ละกัน อ่ะ เราเปิดอย่างนี้ <laughs> แล้วฉันจะต้องดูอย่างนี้เหรอ อ่ะฉันดูจากกล้องก็ได้ โห ก็คือบีก็คือแอลว่า แก แก You miss my love, you miss my money ฉันชอบรูปแบบแนวแนวนี้มากเลยอะ Gonna let me go ขอดูข้างนี้แล้วกันนะ Don't love like me ก็คือเด็กที่อยู่ใน ทเวนตี้วัน ที วี แบบ Lollipop ก็คือเขาแบบ เป็นแบบ <sighs> so proud อะ You never ever another โอ้ยชอบอะสีผมสวยมาก แม่ ก็คือศาสดา ดีใจอะหมายถึงว่าแบบ ในที่สุดเขาก็ได้มีอัลบั้ม แอลก็ได้มีอัลบั้มเป็นของตัวเองเนี่ย เอาจริงไม่ได้สั่งเฟิร์นไม่ได้สั่งอัลบั้มหรืออะไรเงี้ย มานานมากแล้วนะ ไม่ได้ซื้ออะไรเงี้ย ล่าสุดก็คือของน้องแชง เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวเอาให้ดู ของน้องแชงจะเป็น เป็นแบบ เป็นอย่างเงี้ย เป็นขีด ก็คือพลาสติกก็ต้องเก็บไว้ ของแชงก็น่ารัก ราคาเท่ากันอะ ของแชงก็เป็น on the ground น่ารักเนาะ อ่ะ แล้วทำไมมาอวดทุกสิ่งอย่าง คือของ ของโรเซ่จะเป็นแบบนี้อะ คือเดี๋ยวนี้เขามีแบบเนี้ย แล้วก็ดาวน์โหลดโปรแกรมมาใช่ปะ ดาวน์โหลดแอปมา แล้วก็เหมือนแบบ สแกนหรืออะไรสักอย่างกับไอตัวเนี้ย แล้วเราก็จะได้เพลงอยู่ในอัลบั้มอยู่ในนั้น คิดป่ะมันเรียกว่าอะไร เออ คิดเนี่ยแบบ ตัวเนี้ย ก็คือจริงๆอ่ะ ถ้าของแอลมีเวอร์ชันเนี้ย เราก็จะซื้อเวอร์ชันนี้เหมือนกันนะ เพราะเหมือนกับว่า ซีดีเราก็ไม่ได้ใช้แล้วอะ เออ แต่ว่าเดี๋ยวนี้บางคนเขาซื้อเล่นแบบเครื่องเล่นซีดีอันเล็กๆ แบบที่มันติดแบบสวยๆที่เดี๋ยวนี้เขาใช้กันนะ แต่เราก็ เอาจริงอ่ะ เราเฟิร์นไม่ได้ฟังเพลงอยู่บ้านอ่ะ ขนาดนั้น เฟิร์นจะฟังเพลงเวลาไปเดินเดินทางไปทำงานหรืออะไรเงี้ย อ่ะ เรามา unbox แอลไปแล้ว แล้วเราก็มาโชว์ของน้องแชง แต่ของน้องแชงรูปเยอะจริง เยอะแบบ น่ารักอะนางฟ้า น้องแชงคือนางฟ้า I can see you shining น่ารัก อันนี้ของบม ตอนที่แบบบม comeback แบบตอนแรกเลยแบบสปริงอะ ร้องไห้น้ำตาให้ซกซกซกอยู่ออฟฟิศนั่นน่ะ ร้องไห้จำได้เลย อย่าง อี วาย จี เร็ว ก็คือถ้าน้องมินหรือดาร่า กับบมออกอัลบั้มมาอีกเราก็จะซื้อให้ครบเลยของบม สวยเนาะ ของบมรูปไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่เราชอบเพลงของบมอัลบั้มแรก มากกว่าอัลบั้มที่สอง ชอบเพลงนี้มาก เนี่ย เพลงเนี้ยที่แอลปล่อยอ่ะ มันจริงๆมันมีเสียงดาร่ากับบมด้วยอ่ะ อี วาย จี โมโห always ร้องเพลงยังไงไม่ให้โดนลิขสิทธิ์ ก็คือร้องให้มันเพี้ยนนั่นเองนะคะ ก็คืออย่างงมุมกล้องนะ ห้องรกมากยังไม่ได้เก็บเลยอ่ะ เขาเพิ่งกลับเข้ามาจากไปไปกินข้าวข้างนอกมาใช่ไหม แล้วก็กลับมาก็คือตั้งใจจะ unbox ของแอล แล้วไหนๆก็ unbox แล้ว แล้วก็เลยเปิดอันอื่นให้ดูด้วยเลย แต่ถ้าถามว่าแพ็กเกจ คือแบบ อ่ะแต่ตอนนี้มีอยู่สามอันใช่ไหม มีของ แอลกับบมใช่ไหม แล้วก็ของน้องแชง ก็คือถ้า เขาออกแบบนี้มาได้อะเราก็จะซื้อแบบนี้แล้วต่อไปเราก็จะไม่เราก็จะไม่เก็บซีดี เราชอบอันนี้ อืม โอเคค่ะ และคราวนี้ก็คงจะปิด vlog จริงๆแล้ว <laughs> โอเค and that's it for today. Thank you for watching.